วันนี้ ผมจะมาสอนการจับ Ichthyo กัน สำหรับมือใหม่ ซึ่งผมก็ได้ไอ้นั่นไปแล้วเพราะผมไม่ได้ ยังไงล่ะ จับแค่ตัวเดียวก็พออืม ก็คือเป็นการจับแบบ passive นะถ้าใครยิงยาสลบมันจะจับไม่ได้เราต้องกดไปที่อาหารเวลาอยู่ใกล้ๆตัวมันเราต้องรอให้มันกลายเป็นน่องอ่ะเป็นเนื้อน่องสีเหลืองๆก่อน แบบนี้คือมันยังไม่หิวอ้าหิวแล้วหิวแล้ว อือ อ่าผมจะบอกในที่ขี่ของ Ichthyo ด้วยนะครับ ที่ขี่ของ Ichthyo สามารถคราฟได้ตั้งแต่ แบบหนึ่งนะ ยังไงตั้งแต่เลเวลสิบสาม ตั้งแต่เลเวลสิบสามนะครับจับได้ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลย นะ น่าจะเป็นผู้สวรรค์แห่งมือใหม่แล้วกันนะเพราะ skill ของ Ichthyo ก็คือจะ สัตว์จะไม่โจมตี Ichthyo ของเรายกเว้นแต่ถ้าเราลงจาก Ichthyo และสัตว์ดุร้ายเรามันมาเห็นเราก่อน ซึ่งสัตว์ที่ดุร้ายก็จะทำการกัด Ichthyo ได้แต่ Ichthyo นั้นถ้าเราขี่แล้วเราไปเล่ร่อนโดยยังไม่ได้ลงเนี่ยจาก Ichthyo ก็จะไม่มีสัตว์มาโจมตีเรา อันนี้ผมทำเป็นภารกิจนะ อืม เรียบร้อย เอาล่ะนะอืมได้ที่ขี่ Ichthyo มาแล้ว อืม อิคิว Ichthyo กินเนื้อนะครับถึงมันจะใจดีแต่มันกินเนื้อนะ โอ้ว่ายน้ำไวซะด้วย ติดโอ้ยโอ้ยติดเออ เดี๋ยวจะลงไปในน้ำลึกกันดูนะว่าจะมี ตัวอะไรอู้ปลาวาฬ ปลาวาฬปลาวาฬปลาวาฬ ปลาวาฬตัวใหญ่ๆ ปลาวาฬไม่ไม่ทำร้ายเรานะครับแต่ปลาวาฬน่ะ มันไม่ทำร้ายเราซึ่งปลาวาฬไม่ทำร้ายเราก็จริง แป๊บนึงนะ ขึ้นก่อน โอ้สัตว์อันตราย ปลาวาฬมันก็จะติดตามเรานะครับ อ่าเพราะเวลาเราไปเก็บมันน่ะไปเก็บเนื้อมัน
If you hear last one.
โดยทางด้านของ Ichthyo เนี่ย มี skill ก็คือจะทำให้ศัตรูอื่นไม่ตีเราไม่ ยกเว้นแต่เราจะลงจาก Ichthyo และเราขึ้นขี่มาใหม่มันก็จะโจมตีเราแบบเดิม คำแนะนำก็คือขี่ Ichthyo ไม่สามารถอยู่บนบกได้ Ichthyo เป็นสัตว์กินเนื้อ หรือปลา และ ถ้าเราอยากจับสัตว์กินเนื้อแบบเยอะๆ แต่ไม่อยากไปสู้กับสัตว์ตัวใหญ่แล้วก็ไปเก็บเนื้อจากปลาวาฬได้ เราเก็บให้ Ichthyo ก่อนอืม Ichthyo หิวง่ายนะครับทุกทุกคน เอ๊ะ แต่แต่ว่า รอยด่างคล้ายกับ Ichthyo ตัวเก่าเลยนี่นาเพียงแต่ตัวเก่ามันมีลาย เดี๋ยวนะต้องมีรอยด่าง ตัวคล้ายๆตัวเก่าเลยนะเนี่ย นี่ มาเดี๋ยว จอดก่อนโย มาพักฟื้นออกซิเจน สต็อปผี แล้วก็บ้านผมฝนตกด้วยตอนนี้เนี่ย นั่นมันพี่เม็กนี่ โอ้พี่เม็กอย่างนั้นเหรอ แต่วันนี้ผมจะสอนจับพี่เม็กด้วยแล้วกันนะ โอ้ย มันยากแฮะในน้ำเนี่ย โอ้ย ขึ้นไปบนบกก่อน โอ้แต่แถวนี้มีสไปโน นี่ก็อืมตอนนี้แล้วกัน ยิ่ง อืม ไปแล้ว พักฟื้นออกซิเจน ไม่ใช่แบบนี้สิ อันนะต้องปรับไปที่มุมมอง อีคิโอ อีคิโอเอ้ย อีคิโอ นี่นี่นี่ลูก อ้าวเม็ก อ้า ไออีคิโอ จะจับเม็กเนี่ยลูก ฟาร์มได้เยอะนะ ไม่น่าเลยลูก พอจะจับเนี่ย โอ้ยลูกเอ้ย มาอัพในส่วนของ speed แล้วกันนะ โอเค ลูกอีเกียว ตะกี้ลูก ทำให้พ่อเสียใจมากอุตส่าห์เจอพี่เมกแล้ว เราก็ต้องจับสัตว์ตัวอื่นแล้วแหละหรือว่าจะเป็นปลาวาฬอะ ตอนนั้นอะ ไม่ใช่ปลาวาฬมันจับไม่ได้แต่มันจะมีสองตัวที่จะมันจะมีอยู่สองตัวนะปลาวาฬ แล้วก็จะมีปลาวาฬตัวหนึ่งที่สามารถจับได้ แล้วตัวนั้นคือตัว มันจะอยู่ที่ใส มันจะอยู่ที่ใด นะขึ้นตกมาหายใจก่อน อืม อืม โอ้นึกว่าเกียร์จะแพ้ ปลาวาฬอยู่ใสนี่ จะมีอยู่หนึ่งตัวนะที่จับได้ เออ ดูที่มันแล้วขอลองดูเรื่อยๆ อย่าตกแรงนะมูจิบุ ยังไม่จับยังไม่จับ ไว้เก็บไว้ จับยาก ก็จับยาก หิว อ๋อ ไปที่แคมป์ไปที่แคมป์ ไปแล้ว อัดอยู่ ตัดไปเลยนะ เอาล่ะเออลง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปแคมป์ มาแคมป์แคมป์แคมป์ แสงแห่งมันคือแสงเลย โอเคจบ